คนไทย
ถือไปโรงเรียนดีกว่า
แล้วเราเป็นไส้อะไรคะพี่
แล้วเราก็จะหาอะไรอร่อยใส่นะคะทุกคน คือหนูใส่แอปเปิลกับนมอะ มันจะกินได้ไหม
กินได้
น้ำแข็ง ทุกคนจะบอกว่าน้ำแข็งบ้านหนูอร่อยมาก
เค็ม
เค็ม
เค็มเพราะว่ามือลงไปจับแล้วรอยเค็มมันก็จะ
ไม่เค็มหรอก ใครก็จะเค็ม
โอเคค่ะ
มาขอหนึ่งมุกวันนี้
ไม่มีมุกวันนี้
พี่เข้มโทรมาหาแม่ตลกมากเลยแม่ไอ้ดีท็อกที่ให้ผมไปอ่ะมันเอาไว้ดีท็อกอะไรผมเข้าห้องน้ำทั้งวันเลย
เดี๋ยว
พี่เข้มกิน DTX เข้าไปวันนี้
มันตลกเหรอ ตลกอะไรนะ
ฮะแต่พี่เข้มใช้คำพูดมันตลกแต่แม่เล่าไม่ได้
ทั้งวันเลย
นี่ลินใช้มือเหรอ
ที่คีบก็มีนี้
ที่คีบก็มีอ่ะลูก
กินอยู่
แล้วถ้าคนอื่นเอ้า
ไม่กินคนเดียวนะ
หนูกินคนเดียวที่ไหนเผื่อมีคนอื่นมากินน่ะ
แม่ก็กินด้วย
หนูล้างมือยังเนี่ย
อย่าง
ฮะ
แต่จะบอกว่าพี่เข้มบอกว่าเขาป่วยแต่เขาไม่ได้ป่วยอย่างเห็นเขาไปเที่ยวอยู่
ฮะ
พี่พลอยก็เห็นพี่พลอยเป็นพยานได้พี่พลอยไหนเป็นพยานให้หนูหน่อย
เขาสต็อกรูปหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
นี่ลินรูปเวลาพี่เข้มเขาลงเขาไม่ได้ลงรูปตามไทม์ไลน์แม่ก็เป็นคนที่ไม่ได้ลงรูปตามไทม์ไลน์
ก้อนใหญ่เกินไป
หรอจริงมาพี่เข้มก็ป่วยแล้วเขาไปเที่ยวเหรอ
ไม่ใหญ่
เขาไม่ที่เขาป่วยแล้วเขาบอกเขามาประชุมกับแม่กับบุ้งป้อนไม่ได้อะเพราะเขาไปเที่ยวมาแล้วเขาถึงป่วยเขากินเหล้าเยอะเกินถึงป่วย
ไม่ใช่ อันนั้นเขาไปมาก่อนแล้ว
สต็อกรูปนะคะ
อินสตาแกรมลง story
โอ้ย story ก็ไม่จำเป็นต้องลงตามไทม์ไลน์เขาสามารถลงไว้ได้หมดเลยและที่หนูพูดไว้เนี่ยเขาอัดไว้หมดแล้วนะทั้งทั่วประเทศไทยแล้วเขาอัดไปฟ้องพี่เข้มทำไงอะ
เชิญเลยเพราะหนูโกรธพี่อยู่ตัวเองไม่มาดูหนูเต้นเองแต่เขายังว่าหนูเลยว่าชุดมาคอมเมนต์
มาคอมเมนต์ใช่ไหม
คอมเมนต์ว่าอะไร
ว่าชุดไม่สวยชุดโป๊อย่างนู้นอย่างนี้โป๊เกินพี่มุกยังไม่พี่มุกยังบอกเลยว่าไม่โป๊ไม่มาดูเองแต่คอมเมนต์เห็นในวิดีโอ
งอนเลยเหรอนี่งอนอยู่ใช่ไหม
งอน
งอนมากไหมแล้วพี่ต้องเอาอะไรมาง้อ
มาก
แค่นัดกินข้าวไว้ด้วยกัน
พี่ต้องพาหนูไปกินข้าว
กินอะไรคะ
พี่ต้องเลี้ยงซูชิหนูหนึ่งมื้อ
คาอะไรคะ ร้านนั้น
ร้านอะไร
คาโนริ
แค่นี้ก็หายละ
โอมากาเสะ หรือว่าไม่งั้นพี่ก็ต้องซื้อของง้อหนู สปอล่าพี่บอยมันเปิดไม่ได้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ เราช้าไปบ้างหรือยังอะคะ
ไม่รู้ว่าสายชาร์จอยู่ไหน
มันคืออะไรลูก
เครื่องปั่น
มันคือเครื่องปั่นมั้งแต่ว่า
ของที่หมามีซื้อมาเหรอ
ใช่ค่ะที่ซื้อให้น้องตอนพี่หนิงมา
อย่า
ซื้อตอนไลฟ์ใช่ป่ะ พี่บอกว่าเป็น FC นิลินค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ผลไม้ไหมคะไม่กินผัก
พี่บอยเปิดยังไง
ดูทำไมพี่หวานั่งเหมือนหมดสภาพมากเลยอ่ะ
ของหนู
พี่หวาทำไมนั่งเหมือนหมดสภาพมากเลยอ่ะ
พี่พอลออยอ๋อหนูขออวด haircut
นี่ไป
มันไม่ได้เซ็ต
ไม่ได้กินผลไม้
คือหนู
ไม่ได้
ยังไงล่ะ
มันไม่ได้เซ็ตแต่ว่า
หนูไปตัดผมมาใช่ป่ะคะ
ใช่ค่ะ หนูตัดตามคารีนาเอสปากับอาฮยอนเบบี้มอนสเตอร์
เลิศ
คือใครเหรอคือใครเหรอวะ
นักร้องไงแม่
อ๋อนักร้องเหรอ Baby Monster รู้จักแต่คารีน่านี่คือใครคะ
มันไม่ใช่คนมันเรียกว่าอะไรอะ
ขนเหรอ
ไม่อันนั้นอะ
เมล็ด
เม็ด
เม็ด
มีเม็ดไหม
ไม่มี
อ่ะเรียกเม็ดว่าอะไรนะ
ขน
หมายถึงว่าอะไรนะน้องถามว่าอะไร
ขนมีขนไหม
มีขนไหม
ขนอะไร
เส้นใยของ
เส้นใยอ่ะแม่
ใยของไอ้นี่เฉยๆลูก
ส้มอ่ะ
แล้วน้องเรียกว่าอะไร
ไม่ได้เรียกว่าขน
ขน
เขา
ค่ะ
ตรงนั้นน่ะคอลลาเจนเยอะมากจะบอก
เรียกว่าเส้นเขาเรียกว่าเส้น เขาเรียกว่าเส้นใยกากใยมันคือกากใย
เออกากใย
น้องชอบกินหนังไก่รสอะไรคะ
รสเผ็ดค่ะ
เนี่ยน้องกินแซ่บ
เห็นไหม รสเผ็ดอร่อยค่ะ
อร่อยกว่ารสไม่ปกติ
จริงเหรอ หนิงชอบสีขาวมากกว่า สีขาวอร่อย
ไม่สั่งได้จริงป่ะพี่พลอย
อ๋อ เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
อ๋อโอเค
อ๋อปานเสียงปาน ฉันก็อะไร
ทำไมอะขำอะไรกันอะ
เขามันผิดด้านแม่เขาพลิกอีกด้านหนึ่ง
เออ มันก็ดังเชียว
แล้วมันก็ดังแบบดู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 เหมือนมันจะพังอ่ะแต่มันผิดด้าน
ขอโทษค่ะพอดีเมื่อกี้ลืมหงาย
แล้วนี่คือสั่งคาโนริให้น้องยัง
กำลังจะสั่งนะคะ เอาหนูเอาไส้อะไรลูก
เอาแซลมอนใช่ไหมนี่แซลมอน spicy เนาะ
เดี๋ยวกดเองขอกดมากกว่า4 ชิ้นได้ป่ะหิว
ต้องโทรไปสั่งอ่ะลูกแล้วให้
หมายถึงพรุ่งนี้หนูจะหิวมากกว่า4 ชิ้น
เอากี่คำ
เอา10ค่ะผู้เล่นผู้เล่นเดี๋ยวหนูกด
15,000
นิริน
หมื่น
หนูถ้าหนูกินอย่างนี้แม่ก็
แกะไม่ออกอ่ะ
หนูกินอย่างนี้แม่ยังไงล่ะเนี่ย
อันนี้ไอ้สั่งไหนนะอาคามาริเหรอ
คาโนริข้าวปั้นอ่ะ
คาโนริ คำเท่าไหร่
พี่เปียเอากี่ชิ้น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 
พี่ไปกินใน15 ชิ้นลูก
อ๋อก็ประมาณ15,000เบาๆเนาะเบาๆเราไม่ได้จ่าย
เอาเบา ก็เอาวิตอมมีลูกจบแค่นั้นลง
ไม่ได้นิริน
จบไลฟ์เสร็จปะ นู่นไปนู่นแล้ว
ไม่ได้ ไม่ได้
มันคำใหญ่มากเลยเหรอ
อุ้ย
อร่อยเหรอ
ค
คำตั้ง300
น้องค่ะ
ำ 300
แซลมอน spicy ใช่ไหมคะ
แค่นี้ยาว
คำ 300เอง
ไม่ได้ใช้เงินอย่างนี้ไม่ได้ถ้าลูกฉันกินอย่างนี้พรุ่งนี้ฉันก็คือกินข้าวมันไก่ หนึ่งห่อกินทั้ง
กินมาม่า
ก็นี่คลุกข้าวกินไง
แซลมอนบอลสอง
คลุกข้าวกินไปเลยทั้งอาทิตย์อ่ะ
สองรส
เออสองวันสั่งกินเอาเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็น
เป็น
แล้วก็กินที่แทนผักเอา
แม่อดได้ลูกต้องอิ่ม
อืม
เอาแซลมอน spicy อีกชิ้นหนึ่ง
เออ
แซลมอน spicy
ไงล่ะ
แม่ทำเพื่อลูกได้เสมอ
คุณแม่เอา
พรุ่งนี้เอาเลย
เออเด็กกำลังเติบโต
ไม่กินแม่ไม่เอาแม่ไม่เอาแม่กินข้าวไข่เจียว
โอเคทั้งหมด
เคยฟังไหมดินเนอร์ไข่เจียวเคยฟังไหม
มันคืออะไรมันคืออะไรพี่ส่งกับเรา
คือตอนแรกไม่ได้คิดว่ามันจะอร่อย
แล้วน้องอะไรพี่ส่ง
หนูใส่แอปเปิ้ล
ไม่มัน อร่อยมากเลยไม่เคยกินยี่ห้อเนี้ยแบรนด์เนี้ย
oat milk แล้วก็มัทฉะ
คือเขาชอบมากพี่หนิงกินหนังไก่ไปค่ะ
พี่กินมาฉ่ำไม่ได้วันนั้นพี่เป็นลมอ่ะจำไอ้วันนั้นที่พี่หายไปอ่ะจากตอนน้อง
โอ้ยทุกคนใจร้ายกันหนิงมากเลยอ่ะ
ว่า
โชว์อ่ะพี่เป็นลม
จริงนะถ้าวันไหนนางกินแพงฉันไม่กล้ากินนะฉันจะกินแบบ
เพราะพี่กินมัทฉะ เห็นปะไอ้มัทฉะวันนั้นอ่ะที่พี่กินอ่ะ
ข้าวไข่เจียวฉันจะกินอะไรแบบที่แบบในบ้านมีอ่ะฉันไม่กินนะ
พี่เป็นลม เพราะมันโอเวอร์โดส
ไม่เอาอย่างนี้
ฉันต้องเวทการใช้เงินนะ
มีเวทการใช้เงินต่อวันหนึ่งเท่าไหร่
ตอนนี้เหรอ โอเคแต่ตอนนั้นอ่ะไม่โอเค
เงินส่วนตัวของตัวเองเหรอ
เออ
ค่ากินเหรอ
หมายถึงวันหนึ่งใช้เงินกี่บาท
เออกินไปกินมาไม่อร่อยแล้ว
200
อืม นี่ต้องทำอย่างนี้
ถ้าใช้ส่วนตัวนะ
เออ
สังเกตดีๆ
หรือจมูก
กินข้าววันหนึ่ง 200
คนเดียวมัทฉะวะ
แต่กินกาแฟสัก
อร่อย
อ๋อข้าว 200
กาแฟ 500
กาแฟ500 ขนมหวานอีก700
ข้าว 200
ทำไมอร่อย
แต่เลี้ยงชาวบ้านเขาอะเยอะกว่าอีกนะ
เยอะอีกนะ
สมมติถ้าวันหนึ่งตัวเองใช้1,000อะแล้วถ้าเจอคนอะเลี้ยงชาวบ้านอะ เยอะกว่าอีกนะ
อืม
กินไปกี่อันนะ
พี่หนิงน่าสงสารมาก
แม่กินไปกี่อันนะ
มีคนเห็นหนิงน่าสงสารด้วยอะฉันดีใจจังเลยถึงแม้จะเป็นคนเดียวก็ตาม
พี่หว่าว่าไงคะ
เธอฉันเป็นคนใจดีป่ะ
ใช่ใช่วันนี้เราจะเป็นคนใจดีค่ะ
เนี่ยเธอเสียงเธอไม่จริงใจเลย
สีไม่ได้
จากวันที่เราไปกินข้าวที่เวียดนามกัน
ทำไมอ่ะ
มันต้องเป็นสีชมพู
เป็นไงบ้างคะ
อ้าวแล้วนี่มันเป็นสีอะไร
ส้ม
ใช่นางใจดีนางน่ารักนางนิสัยดีทุกคน
เออ ปะกาแฟสำคัญ
นะคะ
นี่ลิ
กว่า
ทุกคนต้อง
นแน่
ข้าวเสมออืม
สนับสนุนนะคะในการซื้อหนังไก่ทอดนะคะทุกคนหนังไก่กรอบนะคะ
ตอนนะครับ เออพี่เปียขอทุกคนช่วยกันกดหนังไก่ให้มีกระตังไปซื้อ
ไม่ต้อง
แคลอรี่ให้
ข้าวปั้นให้นิรินกินนะ
ไม่เอาฉันไม่ชอบมาอะไรอย่างนี้เพื่อไปสร้างดราม่าเพื่อเอาไปอะไรคนทุกคนเขาก็เงินเขาก็สำคัญเหมือนกันถึงเวลาเขาอยากได้เขาก็กดเองไม่อยากได้ไปขอให้เขา
น้อง
ไม่ใช่
กดมันไม่ได้ฉันขายของแบบนี้ไม่เป็นว่ะที่แบบว่า
เราไม่ได้สร้างเราไม่ได้สร้างดราม่าแต่เราอยากแนะนำของอร่อยกับทุกคน
จ๋า ไม่บอก
อืม
24
ใครอยากกดก็กดแล้วแต่กำลังสะดวกทุกคนก็ใช้มีเงินกัน
พี่อายุ 18
อุ๊ย
18
ทุกคนก็มีเงินแบบว่า
ทำเพื่อตัวเองบ้างนะคะ โอ้โหคำ
อุ้ย
พี่นาวอ่ะ
นี้ จุกอยู่นะ
21
จริง
ฉันหน้าแก่เป็นอย่างนี้
นี่ไงแต่งหน้าสวยเพื่อ
ไม่อยาก
เว้ย
ตัวเอง
ดูว่าไหน
เดี๋ยวขออยากทำจมูกอันใหม่เพื่อตัวเอง
18
ได้ปะ
23อ่ะ
18
ไม่ต้องทำแล้วค่ะพอแล้วค่ะหน้านี้สวยแล้วนะคะ
เออ
มากสุด22
พี่ยังเด็กอยู่มากๆพี่อายุแค่ 20
ติดตามพี่หนิงมาตั้งแต่เด็กทุกวันนี้ 30กว่าแล้วนี่ยังหน้าเด็กเหมือนเดิมสวยขึ้นขอบคุณค่ะยังไม่ยอมโต
เด็กกว่าพี่ดาว ไม่เชื่อ
เซวาค่ะเลย
พี่อายุแค่
จมูกนี่สวยอีกหน่อย
แต่จริงๆนิริน
พี่พลอยเขา18
ตำนาน7 รอบเนาะ
ติดตามมา 30 ปีเคยดูพี่งูพี่เต่าไหมคะ
พี่เรียนจบแล้วคนปกติจบแล้ว พี่เท่าไหร่อ่ะ
21
21เหรอ
อายุ22 22
ร้องเป็นไหมล่ะที่เทไว้กลางอุทัยเทวี
ความจริง อายุความจริง 22
เคยดูด้วยว่ะ
เคยเออ
แต่ความจริงมัน18อันนี้รินเดี๋ยวไปบอกใครเขา
คือจะเรา
เห็นไหมเห็นไหมทุกคนบอกว่าหน้านี้ดีอยู่แล้วดังนั้นไม่ต้องทำแล้วค่ะพอแล้ว
มาเลยสามใจ
เออ บล็อกเลยเหรอ
ดูหน้าพี่พลอยอีกเหรอ
มิจฉาชีพ
โอเคเพื่อนบอกเขาบอกเพื่อนบอกว่าหนูหน้าแก่ถ้าไม่บอกหนู 13เขาบอกหนูนึกว่า
มีคนเขาว่าฉันแก่
อืม
หนู15ไม่เพราะ
นะคะ
ไม่หรอกมัน
ดูโตไง
เออ
แค่มันเพราะเราโต
ใครจะกล้าว่าเธอว่าเธอแก่ไม่มีนะ
มีเธอ
จริง
ไม่มี
มี
ลูกโตขึ้นน่ารักนิสัยดีมากสวยแล้วค่ะเออ
บอก
ไม่จริงเออไม่แก่ค่ะเออ
นิรินจะหมดแก้วแล้วนิรินบอกอร่อยด้วยซ้ำ
เด็กขนาดนี้ค่ะเออพี่หนิงหุ่นดีทำให้ดูเด็กค่ะเรื่องกินยอมอดเรื่องสวยจ่ายเต็มถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
อ้าวถ้าเราจ่ายเต็มทุกเรื่องอะ
มันมีอยาก หรือเราลองปั่นอีกปะพี่หลิว
แล้วเราจะ balance การเงินเรายังไงอะ
แก่เลยดีอ่ะแม่มันสยาม
หรือเราใส่แอปเปิ้ลเพิ่มเฮ้ยเราใส่แอปเปิ้ลเพิ่มป่ะ
สวยมากค่ะ แก่คืออะไรไม่เข้าใจ
ไม่เขาบอกฮะ
หล่อนเอาจริงๆนะมันเหมือนอยู่คำว่าแก่เนี่ยค่ะ
สุภาษิตเขาคือหนามยอกแม่เรา
ตอนเนี้ยมีคนคนหนึ่งอะเวลาเขาพูดถึงหนิงหลังบ้านอะเขาเรียกหนิงว่า
หรือว่าใส่ส้มไหม